สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ นี่ก็คือ Variety Talk Show ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ค่ะ วันนี้ดูได้กันทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับตอนนี้เป็นอีกตอนหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอมากๆ หลายคนไม่อยากแก่ <laughs> หลายคนไม่อยากอ้วน หลายคนไม่อยากโทรมหลายคนอยากจะมีอายุที่ยืนยาว แล้วก็เป็นคนที่สวยสมวัยหล่อสมวัยมีบุคลิกภาพดี วันนี้มีผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยมาแบ่งปันความรู้กันจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะ คุณหมอเป็นคนที่น่ารักมากๆ เป็นหนึ่งในตัวอย่างของแพทย์สมัยใหม่ที่ไม่ได้รักษาคนไข้แต่เพียงอย่างเดียว แต่ว่าเปิดตัวสู่โลกภายนอกผ่านสื่อต่างๆนะคะ เพราะว่าคุณหมอมีความรู้ที่จะแบ่งปัน ที่ผ่านมาก็เขียนหนังสือมาแล้วหลายเล่ม เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ผ่านสื่อต่างๆมาอย่างต่อเนื่องนะคะ และวันนี้คุณหมอมาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ ขอต้อนรับคุณหมอผิงแพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุล แพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัยสหรัฐอเมริกาค่ะ สวัสดีค่ะหมอผิง
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะที่เชิญมา
ที่มาแบ่งปัน ความสวยความหล่อความแข็งแรงแล้วก็อายุยืนยาวกัน
<laughs>
พูดถึงศาสตร์ชะลอวัยตอนนี้เป็นที่เป็นที่นิยมมาแรงมากๆ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือทั่วโลกเป็นกระแสนิยมเลยใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ใช่ค่ะอย่างจริงๆล่าสุดนิตยสารไทม์ก็เพิ่งลงปกไปเนาะหมอว่าเมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะเฉพาะทำเป็นคล้ายๆกับสกู๊ปเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ามีอะไรที่ก้าวหน้าบ้างอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะก็
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วศาสตร์ชะลอวัยมันคืออะไรคะ
ใช่ค่ะ ค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะอืมคำว่า anti aging เนี่ยพอเวลาพูดถึงเนี่ย หลายคนก็จะไปนึกถึงในเรื่องของความสวยความงามแต่ภายนอก
ค่ะ
อย่างเวลาบอกว่าหมอทำด้าน
ค่ะ
anti aging คนก็จะเริ่มถามว่าฉีดอันนั้นดีไหมเลเซอร์อันนี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อ <chuckles> คือ คิดแต่ข้างนอกอย่างเดียวเลยค่ะ
จะคิดถึงข้างนอกอย่างเดียวแต่จริงๆแล้ว anti aging หรือการชะลอวัยเนี่ยจริงๆมันคือเรื่องของภายในนะคะ คือทำให้สุขภาพดีจากภายในแล้วออกไปสู่ภายนอก
อืม
แล้วจริงๆแก่นของมันเนี่ยเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์เรื่องของการใช้ชีวิต เรื่องของอาหารออกกำลังกินนอนต่างๆ
อืม อ๋อค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องที่คนสามารถที่จะฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัติเองได้
ค่ะ
คือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ ไม่ใช่อะไรที่แพง ไม่ใช่อะไรที่ที่จะต้องเสียเงินเยอะนะคะ
แล้วก็ไม่ฉาบฉวย
แล้วก็ไม่ฉาบฉวย
ไม่เป็นแค่หล่อสวยปึกเปลือก
อืม
มันเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นความสวยหล่อครบทุกมิติ
ใช่คือจริงๆแล้วบอกว่า
มันเป็นความสุขสุขภาวะอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ความดูดีเนี่ยจริงๆมันต้องทั้งทั้งจากในไปนอกจากนอกมาในด้วยแหละ
อืม
คือก็ต้องยอมรับว่าโอเคจากในไปนอกอาหารออกกำลังที่ว่าเนี่ยมันก็ช่วยส่งเสริมแต่ถามว่าถ้าเกิดเราอยากจะสวยจากข้างนอกด้วยคือการฉีดหรือการอะไรตรงนั้นหมอก็ไม่แอนตี้นะหมอคิดว่าสามารถทำไปด้วยกันได้
ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้ก็เปิดกว้างแล้วคนทำเยอะแยะเลย
เปิดกว้างใช่อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบว่าชอบแบบไหน
หมอผิงก็ทั้งทั้งรักษาคนไข้ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ทำก็คือเผยแพร่ผ่านทางการเขียนหนังสือการบรรยายอะไรต่างๆเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นความชอบส่วนตัว
เป็นความชอบส่วนตัวเพราะหมอรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างที่บอกไปตอนต้นว่าศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเป็นเรื่องของอาหารออกกำลังซึ่งถ้าใครเข้าใจหลักการสามารถทำเองได้
อืม ค่ะ
ไม่ต้องมาหาหมอเลยไม่ต้องหาหมอนะคะทำเองเถอะแล้วก็จะได้ไม่ต้องป่วยแล้วไม่ต้องมาเจอกันเราเจอกัน
ไม่ต้องหาหมอเลย อืม ไม่เสียตังค์ด้วย
เราเจอกันผ่านตัวหนังสือก็พอไม่ต้องเสียตังค์มาเจอกันที่โรงพยาบาลหรอกนะคะจริงๆแล้วใน
ค่ะ ค่ะ
Twitter หมอจะเขียนไว้เลยว่าหมอเป็นหมอที่ขี้เกียจไม่อยากให้คนป่วยนะคะอยากให้คนอยู่บ้านไม่ต้องมาเจอกันนะคะก็เลยเขียนหนังสือนะคะแล้วก็มีในเรื่องของโซเชียลมีเดียก็ตอบ
ค่ะ ค่ะ
Twitter นะคะจริงๆคือคือ Twitter เนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปตอบปัญหาสุขภาพนะเพราะจริงๆเราไม่สามารถที่จะตรวจรักษากันได้ทาง
อืม
Twitter หรอก
แล้วตัวอักษรมันแค่นิดเดียวมันสั้นๆมากอืม
มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าการตรวจรักษามันต้องเจอกันมันต้องตรวจร่างกายนะคะแต่ว่าทาง
ค่ะ
Twitter หมอจะใช้เป็นลักษณะของการเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพ
แนะนำบางอย่าง
แนะนำเช่นเรามีงานวิจัยใหม่ๆที่คิดว่าน่าสนใจเป็นความรู้เราก็พยายามแปลจากภาษาหมอเป็นภาษาชาวบ้านและก็เผยแพร่ออกไปนะคะหรือมีกระแสที่เป็นความเชื่อผิดๆอะไรมาเราก็พยายามที่จะไปแก้ให้เขานะคะเพราะหมอคิดว่าปัจจุบันเนี่ยคือในโซเชียลเนี่ยมันเรื่องสุขภาพเยอะแต่ที่ผิดก็เยอะนะคะที่ถูกมันจะน้อย
อืม ค่ะ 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 ก็แก้ อืม ค่ะ มั่วก็เยอะค่ะอืม
มั่วเยอะนะคะโดยเฉพาะที่ได้มาตามไลน์ตามอะไรเนี่ยมันมั่วเยอะก็พยายามที่จะไปแก้ไขตรงนั้นเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็มีเรื่องของ
ค่ะ
Instagram ก็คือพยายามจะโพสต์ให้ดูเมนูอาหารเช้า
ค่ะ อืม
นะคะเพราะว่าหมอคิดว่าบางคนละเลยกับการทานอาหารเช้ นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าพอพูดถึงอาหารสุขภาพเนี่ยมันนึกภาพไม่ออก
ค่ะ
หมอก็อยากจะให้คนเห็นภาพ
ค่ะ
นะคะว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็
ทำตามได้เลย รับประทานตามได้เลย
ทำตามได้ นะคะ หรือว่าเราออกกำลังเราก็อยากจะให้เขาเห็นนะคะ หรือว่าเราไปร้านไหนที่มีเมนูสุขภาพเลือกได้
อืม
เราก็อยากจะเผยแพร่นะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณหมอก็จะอยู่ใน เอ่อ สังคมออนไลน์ในใช้ชื่อบัญชีว่าธิดากานต์
ใช่ค่ะ
ชื่อตัวจริงเลยนะคะชื่อจริงเลยนะคะ
ชื่อเหมือนจริงเลย
ก็สามารถติดตามคุณหมอได้ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ ตัว ตัวดิฉันเองก็ follow คุณหมอใน Twitter ถึงได้ตามอ่านมาเนี่ยนะคะ จนนำมาสู่การมาพบกันในวันนี้
ต้องขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอ แต่ว่าใน Twitter มันไม่จุใจนะ ต้องมาถามกันในวันนี้
ค่ะ
พักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังเคล็ดลับชะลอวัยกับผู้เชี่ยวชาญโดยตรงอย่างคุณหมอผิงกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ยังคงพูดคุยกับแพทย์วุฒิบัตรเวชศาสตร์ชะลอวัยสหรัฐอเมริกา คุณหมอผิง แพทย์หญิงธิดากานต์ รุจิพัฒนกุลค่ะ ในช่วงแรกฟังกันไปแล้วนะคะ เรื่องของ anti aging หรือว่าศาสตร์ชะลอวัยเป็นที่นิยมมากเลยนะคะ แล้วก็คุณหมอเองก็เน้นว่าไม่ใช่เฉพาะภายนอกค่ะ แต่ว่าควรจะดูแลตัวเองให้สุขภาพดีจากภายในด้วย เอาล่ะ คนพูดอย่างนี้เยอะมากเลยหมอผิงเดี๋ยวผู้ชมก็บอกว่าแล้วจะยังไงล่ะ
ค่ะ
จะทำยังไงถึงจะปฏิบัติได้เลยล่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะขอเป็นข้อๆเลย
อืมอืม
เอาเริ่มจากเมื่อกี้คุณหมอเน้นเรื่องอาหารเช้าอาหารเช้ามีส่วนไหมคะกับการชะลอวัย
ใช่ มาคุยกันเรื่องอาหารก่อนเนาะจริง
ค่ะ
ๆ แล้วอาหารเนี่ยเกี่ยวมาก ก็คือมันมีประโยคที่ว่า you are what you eat
ค่ะ
นะคะ ซึ่งอันนั้นนี่เป็นความจริงเลยนะคะ แล้วก็มีประโยคที่ว่าให้อาหารเนี่ยเป็นยารักษาคุณ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งก็เป็นความจริงอีกนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ คนไข้บางคนเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยแค่เปลี่ยนอาหารตามที่บอกแค่หันมาออกกำลังกายนะคะ
อืม
ผิวพรรณก็เปลี่ยนแปลงนะคะ หน้าก็เด็กลงได้
อ๋อ
โดยที่ยังไม่ต้องไปใช้เข็มใช้เลเซอร์ใช้อะไรเลย
ไม่ต้องอะไรเลย
ใช่นะคะ
ดูดี ฟังดูดีจังเลยค่ะ หน้าเด็กลงได้ด้วยอาหารเช้า ยังไงต่อ
ไม่ใช่อาจจะอาหารทุกมื้อแหละนะคะ
เอาแบบอาหารทุกมื้อ
เพราะจริงๆจริงๆหลักการของอาหารเนี่ยมันก็มีหลายข้อนะคะ แต่หลักที่ใหญ่ๆที่หมอจะพูดถึงบ่อยๆ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าหนึ่งก็คือเรื่องของว่า เอ่อ กินให้น้อยลงอยู่ได้นานขึ้น
อืม
นะคะ
เหมือนคุณหมอใช้กินน้อยอิ่มมากอะไรแบบนี้อืม
คล้ายๆอย่างนั้นคือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นหลักที่มันมาจากงานวิจัยเลยว่า เอ่อ คนเราเนี่ยจริงๆแล้วคนเราแบบบางทีกินเกินกว่าแคลอรี่ที่เราต้องการ เกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องการ แต่จริงๆแล้วถ้าเรากินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของแคลอรี่ที่เราต้องการเนี่ยมันทำให้อายุไขของเราเนี่ยยืนยาวขึ้น แล้วความเสี่ยงต่อโรคต่างๆก็น้อยลง
อ๋อ
ทีนี้การที่บอกว่าให้กินให้น้อยลงเนี่ยไม่ได้แปลว่ากินปริมาณน้อยลงหรืออยู่แบบอดๆอยากๆแต่แปลว่าให้เลือกอาหารที่จะรับประทาน
ค่ะค่ะ ค่ะ
คือเน้นอาหารที่แคลอรี่หรือพลังงานเนี่ยไม่ได้เยอะแต่วิตามินแร่ธาตุสารอาหารเยอะ
ครบ
ครบในขณะที่คนปัจจุบันส่วนใหญ่อะมักจะไปเลือกอาหารกลุ่มตรงข้าม
อืม
คืออาหารที่ให้แต่พลังงานแคลอรี่สูงแต่วิตามินแร่ธาตุต่างๆเนี่ยน้อยนะคะซึ่งเขาจะเรียกว่าอาหาร
ค่ะ
empty calories
อืม
หรือหมอจะแปลเป็นไทยว่าอาหารอิ่มกลวงโบ
อิ่มกลวงโบ
อิ่มกลวงแต่โบไปด้วยโภชนาการ
๋ อ
พูดให้เห็นภาพเลยที่เจอกันบ่อยๆนะคะ
ื ม ค่ะ คือ
ก็คือกลุ่มของอาหารประเภท
แป้ง
ขนมหวานขนมเค้กนะคะคุกกี้นะคะหรือว่าไอศครีมนะคะหรือว่าของทอดนะคะพวกฟาสต์ฟู้ด
ขนมหวาน อา ค่ะ อืม
แล้วก็น้ำรสหวานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลมนะคะส่วนใหญ่แล้วมันก็คือจะมีน้ำตาลสูงแล้วก็มีแคลอรี่แต่ไม่ได้มีวิตามินหรือว่าแร่ธาตุอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามลดอาหารในกลุ่มพวกนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอาหารในกลุ่มของผักผลไม้นะคะ
ค่ะ
วันหนึ่งรับประทานถามตัวเองว่าทานถึงห้ากำมือหรือยังหรืออย่างข้าวนะคะที่ที่จะเป็นอาหารหลักของคนไทยเนี่ย
ค่ะ
บางทีแค่เปลี่ยนจากข้าวขาวเป็นข้าวกล้องมันก็ช่วยในด้านสุขภาพเช่นการลดน้ำหนักการแก้ปัญหาเรื่องพุงอะไรต่างๆก็ช่วยได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าผล ในผลไม้ก็มีน้ำตาลเยอะอยู่บ้างในบางชนิด
อ่าแต่อันนี้คือน้ำตาลธรรมชาติซึ่งต่างจากปัญหาคนปัจจุบันคือกินน้ำตาลที่เสริมเติมลงไปในอาหารและเครื่องดื่มเรามีโควต้าการรับประทานต่อวันผู้หญิงไม่ควรจะเกินหกช้อนชาต่อวันผู้ชายไม่ควรจะเกินเก้าช้อนชาต่อวัน
อืม หมายความว่าจะปรุงรสอยู่ในอาหารก็ดี
ใช่
ในเครื่องดื่มก็ดี
กาแฟตื่นเช้ามาใส่กาแฟใช่ไหมคะเพราะอะไรน้ำตาลที่เกินเข้าไปเนี่ยมันจะไปก่อปฏิกิริยาที่เรียกว่าไกลเคชันนะคะมันจะไปจับกับคอลลาเจนคอลลาเจนอยู่ที่ไหนคะ
กาแฟอะไร อืม Glycation คือ ค่ะ คอลลาเจ
ผิว
ผิว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคอลลาเจนเนี่ยถูกน้ำตาลจับคอลลาเจนเสื่อมสภาพสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหี่ยวค่ะเพราะฉะนั้นหมอเขียนไว้ในหนังสือเล่มแรกๆเลย
เหี่ยว อ๋อ Satori
นะหมอเขียนไว้ในหนังสือเล่มแรกๆเลยว่าน้ำตาลหวานแต่เหี่ยว
<chuckles> เออค่ะ
แล้วก็จะบอกคนไข้ทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไข้หมอก็จะถูกล้างสมอง <laughs> เวลาเห็นขนมเค้กน้ำตาลหวานแต่เหี่ยว
ค่ะ หวานแต่เหี่ยวต่างจากน้ำตาลที่อยู่ในผลไม้ ซึ่งบางคนน่ะค่ะเวลาที่มีสูตรลดความอ้วนอะไรต่าง
ใช่
ๆตามมาเนี่ยนะคะ
อืม
คุณหมอผิงเขาบอกว่า
ใช่
ต้องระวังผลไม้ชนิดนี้หวาน คือจริง
ค่ะ
ๆ ไม่น่ากลัวเลยถ้ามันอยู่ในผลไม้
คือจริง
มันเป็นซูโครสใช่ไหม
ใช่คือจริงๆแล้วน้ำตาลในผลไม้เนี่ยถามว่าถ้ากำลังลดน้ำหนักนะคะก็จะต้องเบาๆผลไม้ที่น้ำตาลสูง
ค่ะ
แต่ถ้าไม่ใช่คนที่ลดน้ำหนักเนี่ยหมอยังจะบอกว่ามีความสุขกับการกินเถอะผักผลไม้เนี่ยนะคะกินให้หลากหลายศาสตร์เนี้ยมันเป็นเรื่องของทางสายกลาง
ค่ะ ค่ะ
อาหารก็คือทางสายกลางนะคะทานให้หลากหลายทานให้พอดีนะคะหรือแม้แต่ออกกำลังก็ทางสายกลาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะนอนก็ทางสายกลางทุกอย่างอยู่ที่ความพอดี
ค่ะ อืมอะ
ค่ะ
คุณหมอพูดเรื่องนอนก็ดีเลย อยากรู้พอดี
อืม ค่ะ
บางคนบอกว่า นอนเนี่ยต้องถึง แปด ชั่วโมง บางคนบอก โอ้โห ชีวิตนี้จะเอาเวลาที่ไหนมานอนถึง แปด ชั่วโมง เอาแค่ สี่ห้า ชั่วโมงแต่หลับลึกๆ หลับสนิทๆ
ใช่
มันมีค่าเท่ากันไหมคะ
คนนี้อยู่ที่พันธุกรรมแต่ละคนความต้องการของร่างกายไม่เหมือนกัน แต่โดยเฉลี่ยทั่วไปเนี่ย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง อันนี้คือตัวเลขเฉลี่ย
ดีที่สุด
แต่ถามว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในมีนไม่ได้อยู่ในเฉลี่ยมีไหม มีคนที่นอน
อืม
ห้าถึงหกชั่วโมง แต่ร่างกายเขาพอก็มี ทีนี้ก็คงต้องสังเกตตัวเองว่าเราตื่นมาแล้วเราเพลียไหม
อืม ค่ะ
ตกบ่ายเรายังมีรู้สึกแบบง่วงจนเหมือนแบตจะหมดไหม
ค่ะ
นะคะ ถ้ามีอาการอย่างนั้นอยู่ก็แสดงว่าคุณอาจจะนอนไม่พอหรือเปล่า
นอนไม่พอ
หรือในทางตรงข้ามบางคนนอน แปดถึงเก้า ชั่วโมงแล้วก็ยังเพลียอยู่
อย่างนี้เป็นไงคะ
อันนี้ก็อาจจะต้องเช็คว่า เอ๊ะ เรามีภาวะแทรกซ้อนอะไรไหม เช่น เรานอนกรน
อืม
ทำให้เรามีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ออกซิเจนไปไม่เพียงพอ
อ๋อ
ตื่นมาก็เลยเพลียเรื้อรังหรือเปล่า หรือสองเราแอบมีโรคอะไร
อืม
เช่น ไทรอยด์ต่ำหรือเปล่า เราเลยเพลียเรื้อรังนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันคงต้องเช็คดู
มีปัจจัยเยอะ
มีปัจจัยเยอะนะคะแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ค่ะ
เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แล้วเข้านอนให้ตรงกับนาฬิกาชีวภาพ ก็คือสี่ทุ่มเข้านอน ตื่นหกโมงเช้าค่ะ
แต่คนที่ทำงานเป็นกะเป็นรอบแบบนี้ยากหน่อย ก็คงจะต้องปรับนาฬิกาชีวิตของแต่ละคนค่ะ
ใช่ค่ะ มันก็ช่วยได้เหมือนกันใช่ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยได้เหมือนกัน เอาล่ะ เรื่องการนอนได้แล้วนะคะ เรื่องการรับประทานอาหารนะคะ อาหารเช้าสำคัญมากรับประทานผักผลไม้ให้ได้วันละห้ากำมือ
ใช่ค่ะ ค่ะ
น้ำตาลอย่าเกินวันละหกช้อนชา
สำหรับสุภาพสตรีและเก้าช้อนชาสำหรับสุภาพบุรุษใช่ไหมคะ
สำหรับสุภาพสตรี เก้าช้อนชาสำหรับสุภาพบุรุษนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาออกกำลังกายสักนิดนึง
นะออกกำลังกายเรื่องนี้หมอชอบมาก มันต้องไปด้วยกันเลยนะ
ค่ะ
อาหารกับออกกำลังนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยหลายคนก็ยังสงสัยว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวยังไงนะคะ จริงแล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันจะไปช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน มันจะไปทำให้ฮอร์โมนแห่งความเยาว์วัยหรือ
อืม
growth hormone หลั่งมากขึ้น มันจะไปลดฮอร์โมนเครียด
อ๋อ
คนทุกวันนี้ฮอร์โมนเครียดสูง
ใช
นะคะการออกกำลังกายเนี่ยเป็นวิธีการลดฮอร์โมนเครียดที่ดีอย่างหนึ่ง
่ แล้ว growth hormone นี่มันอยู่ถึงอายุเท่าไหร่คะคุณหมอ
นะคะ จริงๆมันก็จะยังหลั่งมาจริงๆอายุประมาณพวกเราสาวๆอย่างพวกเราก็ยังมีการหลั่งของ growth hormone อยู่ขณะหลับนะคะเขาก็จะมาช่วยซ่อมแซม
อืม ฟังดูดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่างกายส่วนที่สึกหรอแล้วทำให้ตื่นมาแบบสดชื่นนะคะ ซึ่งถ้าเรานอนดีเราออกกำลังดีเราทานดี การหลั่งของมันก็ดีนะคะ
มันก็จะหลั่งมาเรื่อยๆ
ที่การออกกำลังเนี่ยมันมีหลักการอยู่ว่าการออกพื้นฐานก็คือการออกแบบ aerobic exercise คือการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างต่อเนื่องเช่นวิ่งว่ายน้ำจักรยานนะคะหรือแม้แต่แกว่งแขนที่สสสรณรงค์นะคะพยายามทำให้ได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามสิบถึงหกสิบ นาทีต่อวันรวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์
โอ้ ก็จริงๆก็ไม่ต้องทุกวันหรอก แต่ว่าก็เฉลี่ยเฉลี่ยเอาได้นะคะ
ใช่ เฉลี่ยให้ได้แต่ให้ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีต่อสัปดาห์อันนี้คือการออกพื้นฐานที่ทุกคนควรจะทำให้เป็นกิจวัตร
ค่ะ เคยอ่านคุณหมอแนะนำบอกว่าเอาล่ะ ไม่มีเวลาไม่ทำอะไรจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเดิน
ค่ะ หาเศษหาเลยระหว่างวัน
เดิน หาเศษอะไรระหว่างวันจอดรถไกลๆนิดนึง
ถูกค่ะ
ขึ้นบันไดแทนขึ้นลิฟต์ พวกนี้คุณหมอก็แนะนำ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็ใช้นับก้าวเดินก็ได้เดี๋ยวนี้อย่างโทรศัพท์สมาร์ทโฟนก็มีแอปนับก้าวเดินจับให้ได้
จับได้
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน
หนึ่งหมื่นเก้าพันต่อวัน
ใช่ค่ะนะคะตรงนั้นก็จะช่วยได้หรือแกว่งแขน
อื ม
วันนี้ไม่ได้อะไรจริงๆก็ลุกขึ้นเนี่ยนั่งดูรายการอยู่แกว่งแขนแบบที่สสสบอกก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิบนาทีวันหนึ่งสามรอบก็ได้ สามสิบ นาทีละ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ นอกจากเรื่องพื้นฐานที่เอาธรรมชาติเป็นตัวตั้ง เอานาฬิกาชีวิตเป็นตัวตั้ง
ค่ะ
เอาเรื่องของ
ค่ะ
growth hormone ต่างๆที่คุณหมอแนะนำแล้วเนี่ยนะคะ บางคนบอกว่าไม่พอยิ่งเกิดอายุมากขึ้นเนี่ย โอ้โห เติม เติมวิตามิน แต่บางคนทานวิตามินวันหนึ่งเป็นกำมืออะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
จำเป็นไหมคะคุณหมอ
ใช่
มันทำให้เราแก่ช้าได้จริงเหรอ
จริงๆการทานสุ่มสี่สุ่มห้านี่ใช่ว่าจะดีกับสุขภาพ
นั่นน่ะสิคะ
อาจจะส่งผลเสียกับสุขภาพก็ได้นะคะ
ใครบอกอะไรดีซื้อมาหมดเลย
ใช่
นับเป็นกำมือเลยนะคะ
ต้องเข้าใจว่าวิตามินไม่ใช่ขนมเนาะนะคะไม่ใช่ว่าใครซื้อมาฝากเป็นของฝากจากเมืองนอกแล้วเราก็กินเหมือนช็อกโกแลตเพื่อนฝากมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าบางทีมันอาจจะไม่ได้ตรงกับความต้องการของร่างกายเรานะคะจริงๆเนี่ยการจะทานวิตามินเนี่ยหลักการที่ดีที่สุดหมอว่าปรึกษาคุณหมอก่อนอายุเท่านี้นะมีโรคประจำตัวหรือรับประทานยาอะไรอยู่จะทานตัวนี้ดีไหมถ้ามีหมอประจำตัวสมมุติเช่นเป็นเบาหวานก็ปรึกษาคุณหมอเบาหวานของเรานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ อืม
ว่าเนี่ยค่ะมีคนซื้ออันนี้มาให้จะทานดีไหมนะคะปรึกษาแพทย์ก่อนก่อนที่จะไปไปไปทานเองอย่างนั้นจะดีที่สุด
อืม บางทีเขาไปหาแพทย์แล้วก็แพทย์แนะนำเป็นสูตรเลยนะคะ ว่าคุณขาดตรงนี้ควรเติมอันนี้
ค่ะ
อันนี้คือเกินไม่ต้องทานวิตามินประเภทนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมอือฮึ
อันนี้คือถูกต้องไหมคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเขาลักษณะว่าคนไข้อาจจะมีการตรวจเลือดนะคะเพราะปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีการตรวจระดับของวิตามินในเลือดคนไข้บางคนขาดวิตามินดีนะคะแต่ว่าไม่ได้ทานวิตามินดีแต่ไปทานวิตามินซีซะจนเต็มล้นเลือดไปหมดก็มีนะคะก็ก็จะได้ตรงกับความต้องการก็มีเหมือนกันนะคะ
อืม อืม เกินเกิน ค่ะค่ะ ดังนั้นคุณหมอก็ไม่ได้ ไม่ได้เน้นเรื่องอาหารเสริมวิตามินอะไรต่าง
ใช่คือถามว่าถ้าจะทานทานได้ไหมทานได้แต่อย่าทานสุ่มสี่สุ่มห้า
ๆ ค่ะ
นะคะแล้วโดยเฉพาะหมอว่าที่น่ากลัวอีกอย่างคือตามอินเทอร์เน็ตเนาะมันก็จะมีในเรื่องของการขายอาหารเสริมขายวิตามินตามอินเทอร์เน็ตซึ่งถ้าติดตามดีๆเนี่ยก็จะพบว่าอย.จับเป็นประจำนะคะมีปลอมเยอะก็อันตรายตรงนั้นด้วย
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ ช่วงหน้าช่วงสุดท้ายมาคุยกับหมอผิงค่ะเราจะเห็นว่าปัจจุบันนี้กระแสเรื่องธุรกิจเกี่ยวกับความงาม การตลาดรุนแรงมากนะคะ เพราะการแข่งขันมันสูง
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคนก็จะมุ่งไปจดจ่ออยู่แต่กับเรื่อง เอาล่ะ ต้องไปฉีดนู่น ต้องไปเติมนี่ ต้องไปผ่านั่น ต้องไปเพื่อให้ดูแล้วคำว่าชะลอวัยถูกลืมในมิติอื่นๆไปเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าฟังหมอผิงตั้งแต่ต้นรายการมาจนถึงเวลานี้จะทราบว่าศาสตร์ชะลอวัยนั้นเป็นองค์รวมนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับทางสายกลาง แต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันหรอกค่ะแต่ว่าสิ่งที่คุณหมออยากจะทิ้งท้ายในตอนท้ายนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าท่านผู้ชมที่ดูรายการของเราอยู่ในครอบครัวจะเป็นคุณพ่อคุณแม่เอาละวัย ห้าสิบหกสิบ อัพก็แล้วแต่ แล้วก็คนที่เป็นวัยทำงาน แล้วก็วัยรุ่นควรจะดูแลตัวเองให้ชะลอวัยยังไงคะ
ค่ะ ค่ะคือหมออยากจะบอกว่าเวลาพูดถึงเรื่อง anti aging เนี่ยหลายคนจะคิดถึงว่าเป็นเรื่องของคนสูงอายุสว
อื
นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหมออยากจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของทุกคนนะคะ
ม <chuckles> ค่ะ
ยิ่งเริ่มทำตั้งแต่วัยอายุน้อยเท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ
นะคะ สุขภาพเรามันก็จะดีมากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ
นะคะ เหมือนออมก่อนรวยกว่า
มันยืดเวลาตัวเองออกไปอีก
ยิ่งเราดูแลเร็วนะ สุขภาพมันก็จะดีง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นในเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทานผักให้ดูเป็นตัวอย่าง ทานอาหารสุขภาพให้ดูเป็นตัวอย่าง
อืม
พากันไปออกกำลังกายในครอบครัว เพราะพฤติกรรมเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กมาจนถึงวัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นหรือคนวัยทำงานต้นๆ ก็จะคิดว่าเรื่องความแก่หรือเรื่องโรคเนี่ยเป็นเรื่องไกลตัวมาก เขาก็จะใช้ชีวิตแบบเต็มที่ใช่ไหมคะ ทำงานหนัก เที่ยวเต็มที่ ทานดื่มเหล้าเต็มที่ สูบบุหรี่เต็มที่
อืม
กินเต็มที่
ค่ะ
ซึ่งจริงแล้วอ่ะมันไม่ใช่ เพราะว่าคุณไม่รู้หรอกร่างกายคุณเนี่ยมีร่างกายเดียว มันไม่ใช่รถ มันไม่ใช่บ้าน มันพังแล้วพังเลย มันแก้ไม่ได้ แล้วที่คุณทำอยู่ทุกวันน่ะกำลังทำให้มันพังอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เพราะถ้ามันพังแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ตอนนี้ตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยแหละ แล้วเชื่อเถอะว่า
กำลังดีเลยอา
สามสิบ สี่สิบ ไปเนี่ยคุณจะหันกลับมาขอบคุณตัวตัวเอง
อื
ว่า
ม
ขอบคุณนะที่เราเริ่มตั้งแต่ตอนนั้น
ค่ะ
นะคะ เหมือนกับทุกวันนี้หมอก็รู้สึกขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่พาหมอไปออกกำลังตั้งแต่เด็กจนมันติดเป็นนิสัยนะคะ ก็เป็นลักษณะเดียวกัน
<chuckles>
เพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่ที่ตัวเราด้วยว่า เอ๊ะ เราเริ่มหรือยังนะคะ
ค่ะ ก็ให้กำลังใจน้องๆ
ค่ะ
วัยรุ่นเริ่มกันได้เลยนะคะ แต่ว่าวัยทำงานเนี่ยคุณหมอช้าเกินไปไหม
ค่ะ ไม่ช้าเกินไป
วัยทำงานเอาล่ะ สามสิบ สี่สิบ
ไม่มีคำว่าสายเกินไป
ห้าสิบไม่มีความว่าสายเกินไปอย่างน้อยเราก็ชะลอเวลาที่เหลืออยู่ของเรานั่นเองให้มันยืดออกไปให้ได้
ไม่มีคำว่าสายเกินไปมีงานวิจัย ใช่ ใช่ มีงานวิจัยพบว่าแม้แต่ในคนที่เพิ่งเริ่มมาเดินออกกำลังตอนอายุ หกสิบ เจ็ดสิบ
ค่ะ
ก็ยังมีประโยชน์กับร่างกาย
ค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้น
แล้วมันจะดูเด็กลงไหมคุณหมอ จะดูเด็กลงมันจะดูใสขึ้นจะดู
<laughs> อย่างน้อยก็ยัง at heart นะ
อา <chuckles>
เพราะว่าพอออกกำลังแล้วเนี่ยความเครียดมันน้อยลงนะ เราก็มีความสุขในชีวิตมากขึ้น
ค่ะ แต่หลายคนเนี่ยกังวลเรื่องความ
ค่ะ
ความแก่จริงๆสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ถ้าเกิดว่าเราเอาทางธรรมะมาคุยกันนะคะแต่ว่าในโลกปัจจุบันนี้มันเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องดูแลให้บุคลิกดีอะไรต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อืม อือฮึ ใช่
ไปไหนเป็นที่ประทับใจ
มันไม่ใช่แค่เรื่องบุคลิกด้วยนะ
มันก็ต้องผสมกันนะ
เพราะว่าเวลาเราเอ่อสุขภาพไม่ดีเราป่วยเนี่ยใครลำบาก ตัวเราก็ลำบากคนที่เรารักก็ลำบากต้องมาดูแลเรานะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเราก็อยากจะแก่แบบแก่แบบมีคุณภาพ
มีคุณภาพ
ไม่ต้องเป็นที่เอ่อไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าพึ่งพาใครหรือว่าให้ใครมาดูแลนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพเนี่ยหมอว่าว่าไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงาม
ค่ะ ค่ะ
การกลัวแก่เนี่ยหรือไม่อยากแก่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าไม่อยากเหี่ยว แต่เราไม่อยากให้ร่างกายเราเป็นภาระกับคนอื่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือความที่เคารพตัวเองแล้วก็แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองว่าเราสามารถดูแลตัวเองให้มีสุขภาพดีได้
เคารพตัวเองแล้วก็รักตัวเองนะ ใช่ค่ะ
ไม่เป็นภาระคนอื่นอย่างที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ที่เหลือก็แบ่งปันคนอื่นได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วถ้าสุขภาพกายเราดีนะ
อันนี้คือสมบูรณ์แบบ
ถ้าสุขภาพกายเราดีเราก็ทำงานได้ดี
อืม
เราก็ต่อเติมความฝันที่เรามีได้ดีด้วยนะคะ
อืม คุณหมอ บอกได้เลยนะคะ ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้ติดตาม เอ่อ คุณหมอไม่ว่าจะเป็นผลงานหนังสือหรือว่าในสังคมออนไลน์เชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
จะให้ตามตรงไหนดี
ค่ะ ค่ะ ก็ทาง Twitter นะคะธิดากานต์ แล้วก็ Instagram ชื่อเดียวกันนะคะ แล้วก็หนังสือถ้าเล่มล่าสุดที่ออกมาก็จะมีเรื่องอ่านแล้วยังที่จะพูดถึง
อ่า อ่านแล้วยังคืออ่าน
ยัง Y O U N G นะคะ
แล้วเด็กอ่ะ
ที่จะพูดถึงการดูแลสุขภาพทั่วไปแล้วก็เลิกลดแล้วจะผอม
ค่ะ
ก็จะพูดถึงการลดน้ำหนักแบบยั่งยืนค่ะ
ค่ะ เลิกลดแล้วจะผอม
ใช่ค่ะ
ฟังดูท้าทายมากๆว่ามันสุดขั้วตรงกันข้ามนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เอาละค่ะ วันนี้ Lightning Talk คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนในครอบครัว แล้วก็คนที่ห่วงใยในสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็ศาสตร์ชะลอวัยเป็นสิ่งที่เอ่อน่าเรียนรู้แล้วก็น่านำไปปฏิบัติมากกว่าที่จะแค่กังวลแต่ในเรื่องภายนอกนะคะ มันต้องครบทุกมิติอย่างที่คุณหมอมาแนะนำวันนี้จริงๆ ได้พื้นฐานง่ายๆไปแล้ว แต่ว่าถ้าติดตามผลงานของคุณหมอก็อาจจะได้เคล็ดลับต่างๆสำหรับการชะลอวัยเพิ่มเติมก็ติดตามได้ทุกช่องทางรวมทั้งหนังสือที่อ่านแล้วสนุกมากๆทุกเล่มของคุณหมอนะคะ วันนี้ขอบคุณหมอผิงมากๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ที่สละเวลามาแบ่งปันความรู้ค่ะ